เอากับข้าวไปให้ญาติลุงป้าน้าอานะคะ นั่นน่ะ เออ นั่นแหละ เอายกไปโน่นลูก เออ ยกไปโน่นลูก กับข้าวมีต้มไก่นะคะ เออ ต้องสอนลูกให้เข้าวัดเข้าวาต่อไปนี้นะคะ โอ้ย คนมาแล้ว พระอาจารย์ตอนนี้ยังไปบิณฑบาตอยู่นะคะ เออ เห็นใครสวัสดีให้เป็นเหมือน สส เลยนะ
ใช่ค่ะ
สอนลูกอะ
เออ เมียนไหมนะ สอนลูกดีไหม ดังเคารพผู้ใหญ่ ไปลามาไหว้อันนู้นไอ้เนาะ
ไปลามาไหว้ลูก
ไปไหนละ กันโจะโตกันมาเนาะ
ต้องมีมาได้
มันมากินนั่งนั่งเลย ปะตะโก อันไหนหาที่นั่ง
แต่อีตาขึ้นช่วยผู้ปันต้มไก่ อันยาก อันมันคือจอยมาสั่น
อันนี้ช่วยแค่มันกันตีนะ
โนด
บ้านเยอะเลยค่ะไปหา
มีเยอะเลย
เทเลไปใส่บ้านกันนะ
ไปเอาบัว
บ้านลูก เออ เสร็จแล้ว
กลับมาดิ้งจ้ะ
ไปกระจกมือถือเหรอวะ ก็จะตุกไป ขนม โอเคละค่ะเด้อ ขนมเจ้าก็ตักเลยเด้อ เรื่องมาพัดตั้งโตเลยเด้อ ขี้ละเบสโบละนายเตรียมดึงวัดได้อันเจิมเลยค่ะ มันนั่งกันนี่เนาะ
มีงานอะไรสินะ เออ มีงานอะไร
งานที่ไหนละกันยะ
ไปละหมาดด้วยกัน
จานเนี่ย จาน จานเจตู้ เอ๊ะ เรียนพี่ เจนเอ้ย ยืมจานหนึ่งนะพี่นะ ยืมเจ้าบ้านที่ไหนหนึ่งดีกว่าละ เอา
โจมาบอลเฮ้ย
ยาย
เนาะ ไปหากันแยก
ไปกินวัด วัดวิ่งนะฮะ
เข้าวัดเข้าวา เข้าใจไหม สอนให้ลูกเข้าวัดว่า
กินวัดวิ่งละ
จะได้รู้ว่าเขาทำยังไงลูก
โอ้ได้มาให้ได้ โอ้ย ไปเจิงเพิ่มไปเนอวันแม่
มันก็ตัวอะไร
มันเอาโจ้เลยค่ะบ้านฮะ
นี่มันโจ้สิ โจ้เลยมาดามเลย
อันไม่เปิดละสิกินละ
Bikin aku kan boleh kita dulu bikin ya.
เดี๋ยวกูเมื่อแขน
Bikin.
อีเปิดตั้งเฮียนละวะ
เลยหิงเนี่ย
Pertanyaan timur ค่ะ
เงียนเลยนึ่งในที่นอนไหนแล้วทาอะไรอีอยู่อีลาคลอดนะ
เรื่องในการตัวไหนกันตัวไหนใครใครใจไป
กันตัวละ
อินทึบอันนึงไปตะโก
ต้องมาดิ้งเลยนะ
ฟังอะไรจังป้าแบบ
แบะอะไรออนจานหักคอมือคาเลคัดกี่แล้วเนาะผัด ไปตะโกแล้วเนาะ
เออเดี๋ยวบอกนะ
โจจะนะอ๋อคุณโตบาโตได้ไหนเนี่ย
ไหนละอีลูกกา
เอาล่าง
ตั้งอยู่ใน
มินโจกี่ไป
ไม่บางไหนก็ไม่มีเลย
เอาโจมี
บางมาโตหัวจิตตัว
เด็กสองตัวเอาติตู้เลยอะไร
ใส่บาตรมา
เด็กสองตัวเดี๋ยวเนาะ
สองตัว
เด็กสองตัวนะทำไมไม่มาเด็กอ่ะ
เด็กสองตัวกินให้ใส่บาตรอ่ะ
ฮะ
แม่แม่กระเบื้องในเราพวกนี้กินอะไรนะ
อะไรเนาะ
จะบุญ
อินดูปากเลยว่า
มันมีดบางทีมีดทรงกลมกินก็ไม่เอาไป
ที่เป็นมือช่วงไปเพิ่ม
บอกกับเขาบื้อดึง
มี
ที่อยู่ไหน
มี
ไม่มีเจรนามันจะจักพื้น
เอายก
อติวัด
ปกติก็ไอ้เนี่ยจกต่อพอวางก็ตัดในตากินคุยเด้อแต่งตัว
เนี่ยมีในป่าทุกลูกเนาะเออโจลูกหนา
เจ๊นะพระในเจิงผลไม้จังหวัดเลย
เออไก่
หม้ออะไรตัวบวางก็ตัวมัด
มาทำขอใส่บาตร
บ้านเลยกันนะ
อยู่ฝั่งนี้ค่ะลูก
โจะเลยบาท
ไงแล้วนะ
มันนะ
ใส่บาตรเลย
มาอีกกี่บัตรให้มุก
เออก่อนบ่าวบ้านเปตเล่
โอ้โหว่าเพื่อเราคู่มีซองมาดองค่ะ
ก็ประก่อนบ่าวเดี๋ยวแต่ไปจะเรื่องไว้ลือ
เออมอซองกับมออะไรนะ
มา
มอซองได้กี่ไหน
เออ
ขนาดได้
หมอกุสุมาน
ค่ะกุสุมานค่ะ อยู่มอซอง
ลึก
เออมาไปเด้อ
มอซองค่ะ
มา
บ่ปาดมหกบ่
ดูเนาะ
เดี๋ยวในกรุ๊ปนะ
เรียกกับแม่ที่นักยาดี
ฮะ
ยาพิลามมันไม่จง
ดีนะอย่าดีเกล็ดดีปลื้มสมบูรณ์
โลดเกียร์อยู่นี่อย่างเลยอ่ะเนี่ย
นี่โลดแล้ว
เอาเต้ใส่บาตรลูกอ่ะเดี๋ยวรอแม่ก่อนก็ได้นะแป๊บนึง
จานเธอจาน
งานจานสอบงานสอบเดี๋ยว
เดี๋ยวกูว่า
ไหน
ใช่ ใส่บาตรเลย
ไปสะบัดตะลิงนะ
ใส่บาตร
เบเม่ประมาณนี้เราเลยไปสะบัดตะลิง
อธิษฐานก่อนนะ ใส่บาตร
อยากได้อะไรก็กี่กระโตกกี่
ใน
โจกจานโจกมา จับมาคือ โจกกระโตกกี่เอา โจกรถกี่ อะไรเรื่องนะ
อธิษฐานเสร็จก็ใส่
ของหวานกี่อีกบวงโจ๊ก
ใส่ตัวไหนก็ได้แล้วแต่ ใส่ตรงบาตรแล้วก็ข้างล่างก็ได้
บาตรก่อน โจ๊กอีกตรงนี้ ใส่ก็เอาเกะกะ
ใส่เหรอ ใส่เลยลูก ใส่เลย เดี๋ยวแม่จะออกเอง
เอาขยะเลย ขยะจะทุ่งนะ
ใส่เลย ใส่เสร็จก็เอาขึ้นอย่างนี้ปึ๊บ อธิษฐานสาธุ เวลาเขาพูดอะไร เห็นไหม โอ๊ย ก่อน อ่ะ แล้วแม่ออกมา
โจ๊กซอง
นะ เสร็จแล้ว ไปนั่งได้ เวลานั่งอย่านั่งตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวพระมา เราก็ต้องนั่งข้างๆ ฝั่งนี้ลูก ต้องสอนซะหน่อย
ต้องมาดึง
เดี๋ยวพระก็มานะคะ โอเคนะคะ คลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ มีแต่ผู้งามๆ เนาะมันนี่